ครับวันนี้นะครับเรามาดู พี แอล ซี เป็น Micro พี แอล ซี นะครับยี่ห้อ Siemens เป็นรุ่น Logo นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยมีโมเดลนะครับ หก อี ดี หนึ่งศูนย์ห้าสอง หนึ่ง เอ็ม ดี ศูนย์แปด ศูนย์ บี เอ ศูนย์ ตอนนี้เนี่ยเปิดเครื่องขึ้นมาเนี่ยนะครับถ้าเราจ่ายไฟแบบครั้งแรกเนี่ย ผมจะปิดไฟก่อน นะครับ แล้วก็จ่ายไฟเข้ามานะครับ ก็สถานะก็คือ ตัว Logo เนี่ยจะรันนะครับแล้วก็มีตัวของ Message Text นะที่โปรแกรมไว้ขึ้นมานะครับเป็นชื่อที่เรากำหนด นะการทำงานเอาไว้แสดงผลหน้าจอ คราวนี้เนี่ยเราจะเข้าไปดูนะครับ config ต่างๆนะครับเริ่มต้นเนี่ย เราสามารถกดนะครับที่ตำแหน่ง Escape นะครับลองกดลูกศร ขึ้นลงนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ไม่ นะครับกดลูกศรลงมาก็จะเจอ วันที่นะครับอันนี้ก็เป็นวันนั้น วันที่ หนึ่ง นะครับเดือนสิบสอง นะ ก็ เราสามารถเข้าไปเซตวันที่ใหม่ได้นะครับถ้าเกิดว่าเรา จะต้องการเซต นะครับ เมื่อเรากด escape ครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับค้างไว้ นะครับก็จะเข้ามาส่วนของ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็ตอนนี้ มันรันอยู่นะครับถ้าเกิดว่าเราไปกด stop มันถ้าเกิดเรากดโอเค นะครับ ก็จะสามารถสั่งให้ พี แอล ซี นะครับ เขาถามว่าต้องการ stop โปรแกรมไหมนะครับถ้าเกิดเราเลื่อนมานะครับเรากดโอเคเนี่ย นะครับ พี แอล ซี ก็ stop นะครับนี่ก็ถามว่าโปรแกรมต้องการ start ไหม นะครับก็ no ไม่ start นะครับ ถ้าเราเลื่อนมาในส่วนของโปรแกรม นะครับก็มีการเซตค่า parameter config นะครับ password ตอนนี้เราไม่เซตนะครับเราก็ escape นะครับเราลงมา เลือก ที่ส่วนของ setup ก่อนแล้วกัน นะครับกดโอเคเข้าไป นะครับก็จะมีการ setup เรื่องของ เวลา clock นะครับลองมาที่ clock นะครับก็มีการ set clock นะครับ ก็ตอนนี้ นะครับมีเวลา ขึ้นมาเนี่ย นะ ผมจะมาเซตวันที่ก่อนแล้วกัน นะครับเรากด อ่ากดโอเคก่อนนะ แล้วก็กดลูกศรเลื่อนมานะตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตรงนี้นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นวันที่หรือเป็นเดือนนะผมจะลองกดตัวเลข อ่า มันเซตมันเซตได้แค่หนึ่งกับสองเนี่ย แสดงว่ามันน่าจะเป็นเดือนแหละนะงั้นตอนนี้ก็เป็นเดือนสิบสองนะแล้วก็วันที่ตอนนี้เนี่ยเป็นวันที่สองนะ ก็ถ้าสังเกตนะครับ ก็วันพฤหัสอ่ะแสดงว่าตรงตอนนี้นะวันที่สองเดือนสิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ กดลูกศรข้างไปเรื่อยๆครับ back กลับไป จะไปเซตเวลา ตอนนี้แปดโมงนะครับก็เลขแปดนะแปดโมงห้าสิบห้านะครับ ก็เรียบร้อยนะกดโอเคออกมานะอ๋อเขาเซตเสร็จแล้วก็ escape ออกมานะลอง escape แล้วก็จะมาดูที่ network นะครับกดโอเคกลับไป ไอ พี address นะครับ ตอนนี้เนี่ยเห็นว่า ไอ พี address นะครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสามจุดสอง นะมี subnet mask ก็คือ สองห้าห้า สองห้าห้า สองห้าห้าศูนย์ นะ gateway ตอนนี้ไม่ได้เซตนะครับลองกดลูกศรลงมาดู ก็ไม่มีอะไรนะครับ escape ออกมาอ่าผมจะไปที่ start โปรแกรมใหม่นะก็คือทำการ start โปรแกรมนะครับ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนะครับอันนี้หน้าจอตัวนี้ที่รันอยู่นะครับ คือมี message text นะเราลองกดลูกศรลงมาก็จะเจอวันที่นะที่เรา set up ไว้นะกดลูกศรข้าง ตรงนี้เนี่ยเป็นขึ้นตัว Q นะแสดงว่าแสดงสถานะของ output นะครับ output เนี่ยก็ Q เบอร์หนึ่งนะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามซึ่งตอนนี้เนี่ย Q Q เบอร์สามตัวนี้ Q สามทำงานอยู่นะถ้าเกิดว่าอันนี้ก็มีโปรแกรมอยู่อ่ะผมก็ไปบิดสวิตช์มันก็เลยดับนะครับเนี่ยนะอันนี้คือดูสถานะของ Q นะครับ แล้วถ้ามาดูสถานะของ Input อ่ะกดลูกศรไป อันนี้เป็น analog input เนาะ นะครับ อ่าจะลูกศร back กลับไปเนี่ย ก็จะเป็น input สังเกตว่า input ตอนนี้เบอร์หนึ่งทำงานอยู่ ไอ หนึ่ง นะ ไอ หนึ่ง ทำงานอยู่ นะถ้าเกิดว่าขยับมันก็ไม่ทำงานแล้วเราไม่ได้ป้อน input เข้ามาอย่างนี้ นะครับ อ่าแล้วก็มีเบอร์ห้าอ่าอันนี้ กดสวิตช์อันนี้เป็นสวิตช์ปกติปิดก็เลยเบอร์ห้าก็เลยทำงาน นะก็เอาไว้ดูสถานะ นะว่า สัญญาณ input นะครับกับ output เนี่ย นะเหมือนหลอดไฟแสดงผลนะครับนะเพราะตัวเครื่องนี้ถ้าสังเกตมันไม่มีหลอดไฟแสดงผลนะต้องดูที่หน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ อ่าก็กด escape ออกมา กดลูกศรลง ไหม อ่ะลงก็ขึ้นนะกลับมาที่หน้า Meshtastic นะหน้าเริ่มต้น ตอนนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่า ผมจะกดทำงาน นะครับสังเกตว่ามี รีเลย์ทำงาน นะ นะมีสถานะการทำงานโชว์ นะ นะก็โชว์มีเรื่องของเวลาได้นะก็ขึ้นอยู่กับโปรแกรมที่เขียนนะ